พุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ ธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ สังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ ทุติยัมปิธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ ทุติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ ตาติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ ตาติยัมปิธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ ตาติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานังปรมังสุขัง
สุภมัสดุ พระพุทธศาสนายุกาลจำเดิมนับแต่องค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานร่วงแล้วจนถึงปีนี้เป็นปีพระพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พระวัสสานับตั้งแต่มหาพุทธปรินิพพานตรงกับปีมหาพุทธชยันตี สองพันหกร้อย พระวัสสาขอเวไนยสัตว์ทั้งหลายพึงกำหนดนับรับรู้ไว้ด้วยประการฉนี้
รายการนี้เป็นรายการสนทนาธรรมตามพระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ดำเนินรายการโดยนามรูปสิริพรวงชัยหรือนายช่างแมวนะคะ อ่านายช่างก็มาพบท่านผู้ฟังอีกตามเคยนะคะและก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนาท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะคะที่กำลังรับฟังรายการสนทนาธรรม ตามพระไตรปิฎกนี้นะคะ เอ่อวันนี้ เอ่อก็กราบนมัสการนะคะพันเตเอ่อท่านญาณพละโพธิและท่านพันเตทิติธนโพธินะคะเอ่อเราเริ่มชินกันแล้วนะคะเอ่อวันนี้เราก็อยากจะให้ท่านพันเตทั้งสองรูปนะคะเอ่อได้อธิบายธรรมนะคะอันเป็นเรื่องทั่วๆไปนะคะในการดำรงชีวิตของเอ่อท่านญาติโยมนะคะนิมนต์ค่ะ
เจริญพร ในโยมในช่างแมว แล้วก็โมทนาสาธุญาติโยมที่อยู่ทางบ้าน ก็วันนี้ก็จะพยายาม เอาที่อธิบายหลักธรรม ที่พระองค์ทรงสอนไม่ใช่ของพันเตนะ เป็นของพระองค์ซึ่งพันเตพยายามได้สิกขาธรรมมา เพื่อเอานำธรรมะที่ถูกต้องที่สุดตามพระไตรปิฎก มาให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟัง และจะได้เป็นหลักในการดำเนินชีวิต ธรรมะของพระองค์เท่านั้นที่จะเป็นแก่นแท้ที่จะสามารถทำให้โยมที่รู้และเข้าใจและบอกว่าเป็นชาวพุทธเนี่ย จะได้รู้แล้วเข้าใจจะได้มีหลัก ซึ่งต่อแต่นี้ไปนับแต่เกิดเนี่ย จนถึงวันที่เราจะต้องละละโลกนี้ไปก็เรียกว่าจุติ ภาษาไทยเรียกว่าตายแต่ภาษาธรรมเรียกว่าจุติ คือตั้งแต่เกิดเนี่ยขอให้โยมรู้เลยเลยนะทุกชีวิตเนี่ย ที่เกิดมาเนี่ยเกิดมาด้วยบุญ ขณะเดียวกัน เราก็มีบาปที่อกุศลจิตที่ในอดีตชาติที่เราเคยสร้างอกุศลกรรมไว้ ติดตัวมาด้วย ที่ไม่เห็นมาด้วยตาเนื้อว่ามาด้วยตัวล่อนจ้อนเนี่ยเด็กเกิดมาเนี่ยไม่ได้คาบช้อนทองช้อนเพชร ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอะไรมาด้วยตัวเปล่าๆนะเห็นได้แค่ตาเนื้อ แต่ในหลักธรรมแล้วเขามาด้วยจิตที่มีทั้งบุญและบาปติดตัวเข้ามา ขอให้โยมได้รับรู้รับทราบ ว่าแต่ละคนเนี่ยที่มีชีวิตไม่ว่าเจ้าไม่ว่านายไม่ไม่ว่า ยาจกวณิพก ล้วนแต่มี บาปอกุศลติดตัวมาตั้งแต่เกิด ขอให้รู้เหตุดังนี้ไว้ การที่เรารู้แล้วเข้าใจเราจะได้แก้ไขได้ถูกต้องโดยใช้ธรรมะเข้าไปแก้ บาปอกุศล ที่ติดตัวเรามาที่อธิบายได้ง่ายๆก็คือ โลภะ โทสะ โมหะ ที่เราเรียกว่ากิเลส มันติดตัวเรามา เราทำไมถึงโกรธถึงไม่พอใจถึงกุ้มถึงเครียด เมื่อสมัยเด็กๆเราก็ใช้วิธีร้อง ตอนที่เรายังพูดไม่ได้เราก็ใช้วิธีร้อง ไม่พอใจก็ร้อง ไม่งั้นก็ขว้างของ กำของอะไรจับขว้างปาไป โดยตอนที่เป็นเด็กเป็นเด็กอ่ะเป็นละอ่อนเนี่ย ยังไม่สามารถสื่อสารด้วยคำพูดได้ก็อาจจะแสดงด้วยทางกายเนี่ย ทุบบ้าง ร้องบ้าง ขว้างของบ้าง อันนี้คืออาการของโทสะที่ติดมาจากอดีต ซึ่งไม่มีโรงเรียนไหนสอน โยมจะสังเกตได้ง่ายๆเวลาร้องอยากกินก็ร้อง ไม่พอใจก็ร้อง จะร้อนจะหนาวก็ร้อง นี่ร้องมาจากอดีตชาติที่เราสร้างวิบากกรรมกันไว้ เลยฝากมา ถึงปัจจุบันปัจจุบันชาตินี้ เราอยู่ในชาติปัจจุบันเราขอให้รู้ว่าเราทุกคนเนี่ยมีอดีตชาติ หลักพุทธศาสนาจะสอนไว้อย่างนี้คือเรามีอดีตชาติ แล้วส่งมาเป็นปัจจุบันชาติ แล้วเราจากอนาคต ปัจจุบันชาติเนี่ย ก็จะส่งผลไปอนาคตชาติ จากเหตุที่เราทำอกุศลจิต เมื่อก่ออกุศลกรรม ก็คือกรรมที่จะต้องชดใช้ ซึ่งจะชดใช้ในชาติข้างหน้า อะไรที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขอให้โยมรับรู้รับทราบไว้ว่า มาจากอดีตเหตุที่โยมได้ทำไว้ โยมจะต้อง รับกรรมที่ก่อหนี้กรรมที่ก่อต้องชดใช้ด้วยหนี้ชีวิต ภาพสะท้อนในปัจจุบันนี้โยมก็จะได้เห็น คนรวยคนจน ฐานะที่แตกต่างกัน อายุสั้นอายุยืน ไม่เหมือนกัน บางคนแข็งแรงบางคนอ่อนแอ บางคนขี้โรค ร่างกายอ่อนแอขี้โรค เจ็บนิดเจ็บหน่อย เจออากาศร้อนเย็นไม่ได้ รวยจนไม่เหมือนกัน ต่างกันหลายระดับรวยก็มีรวยหลายระดับ จนก็จนมีหลายระดับจนทั้งไม่มีอะไรจะกิน แต่บางคนรวยจนไม่มีเวลาจะกิน ฟังให้ดีนะ ไม่มีอะไรจะกิน กับอีกคนหนึ่งรวยจนไม่มีเวลา ไม่มีเวลาจะกินคือเขาทำงานทั้งวัน หาเวลาว่างกินไม่ได้เนี่ยคนเหลือกินเขาต้องพูดคำนี้ แต่คนไม่มีกินเนี่ยคือไม่มีอะไรจะกินต้องไปคุ้ยขยะ เก็บเศษเศษอาหารที่เขาทิ้งเขาเขาขว้าง นี่คือความแตกต่าง เก่งไม่เหมือนกันทำไมมีที่หนึ่ง กับที่โหล มีระดับปานกลาง ค่อนไปทางสูงหรือลงมาทางต่ำ รูปร่างหน้าตาไม่เหมือนกันสวยหล่อไม่เหมือนกัน นิสัยก้าวร้าวนิสัยสุภาพ คำพูด พูดจาบางท่านก็อ่อนหวานบางท่านก็หยาบคาย อันนี้ส่งมาหมดเลยมาจากอดีตเหตุทั้งนั้นเลยที่ เขาเรียกว่ากรรมมันสร้างรูปรูปที่เรามีอยู่ทุกวันนี้มาจากกรรมที่เราทำถูกตกแต่งด้วยอกุศลกรรมทำให้หน้าตาไม่เหมือนกันทั้งทั้งที่มี สองตาเหมือนกันจมูกเหมือนกัน ปากเหมือนกันมีหูเหมือนกันมีหัวกะโหลกเหมือนกัน แต่เขาทำให้ผิดรูปร่างเท่านั้นน่ะหัวแบนมั่ง จมูกบี้มั่งกรามใหญ่มั่ง ตาตีมั่งตาสองชั้นมั่งสูงต่ำดำขาวไม่เหมือนกัน ก็เหตุเพราะว่าเราทำอกุศลกรรม เบื้องต้นที่ได้ชั่วโมงต้นๆได้เคยบอกไว้แล้วว่า อาชีวถมกศีลเนี่ย ศีลสำหรับคฤหัสถ์ฆราวาส ศีลห้ามีเฉพาะต่างหากของอริยบุคคล แต่ของญาติโยมเนี่ย ควรเข้าใจเรื่องอธิวัฏมกศีลศีลซึ่งรักษากายกับวาจาเนี่ยกายมีสาม วจีมีสี่ จำเป็นอย่างมากที่โยมจะต้องรับรู้รับฟัง เพราะว่าผล ที่เราสามารถ อยู่ในคำสอนพระเจ้าได้อานิสงส์ที่เราสามารถรักษากายเราสุจริต วจีเราสุจริตเนี่ย จะส่งผลมาที่รูปร่างหน้าตาของเราด้วย นี่คือเหตุ เหตุจากอกุศลจิต หรือว่ากุศลจิต เนี่ยก็จะมาสร้างรูปเราสร้างกายสร้างวาจาของเรา ทำไมนี่คือภาพสะท้อนทำไมถึงไม่เหมือนกัน มาจากบาปกับบุญที่ทำมาไม่เหมือนกัน ขอให้โยมเข้าใจรับรู้อันนี้เป็นเบื้องต้น หลังจากนั้นที่เราโตแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาแข่งขันหาที่เรียนกัน เรียนเพื่อ ต้องมีคุณวุฒิทางโลกเขาจำเป็นต้องให้เรียนเราก็เรียนตาม สายวิชาของเราที่จะต้องรู้อ่านออกเขียนได้ ก็ไปตามลำดับอนุบาลประถมมัธยมเตรียมอุดม จนกระทั่ง เป็นมหาวิทยาลัย ทั้งในประเทศหรือว่านอกประเทศก็แล้วแต่แต่ละคน บางคนเรียน บางคนเด็กบางคนฉลาดนะเขาพูดอะไรเขาจำได้หมดแต่เขา มีความบกพร่องคือเขาเกิดใน บ้านที่ว่าพ่อแม่ไม่มีเงินส่งเรียนเนี่ย เนี่ย จะมีโยมจะเจอบ่อยๆเด็กบางคนเก่งนะแต่ไม่มีเงินนะพ่อแม่ไม่มีเงินส่งเรียน ในทางตรงข้ามบางคนพ่อแม่มีเงินส่งเรียนแต่ลูกไม่เอาไหนเนี่ยใช้แต่เงินใช้แต่ทรัพย์สมบัติเพลิดเพลินอยู่ในทรัพย์สมบัติ เห็นไหมเห็นความแตกต่างไหม บางคนก็มีโรคประจำตัว เด็กบางคนก็แข็งแรง โยมสังเกตดู เด็กขายพวงมาลัยเด็กเช็ดกระจก เด็กที่เก็บขวดมาขายเนี่ยเก็บเศษกระดาษอะไรเงี้ย ทำไมถึงมีเด็กอย่างนี้แล้วเด็กบางคนทำไมนั่งรถแอร์ พ่อแม่มีรถไปส่ง เนี่ยไม่ ภาพสะท้อนนี่ให้โยมเห็นว่ามันบาปบุญมันมีจริง ถ้าบาปบุญไม่มีจริงมันต้องเหมือนกันหมด มันต้องรวยเหมือนกันสวยเหมือนกันหล่อเหมือนกันต้องเหมือนกันสิถ้าทำมาเหมือนกันก็ต้องเหมือนกัน นี่เราทำมาแตกต่างกัน ผล มาจากเหตุ เหตุที่เราทำ จึงเป็นผลในปัจจุบันเนี่ยเหตุจากอดีตชาติที่เราทำเนี่ย จึงเป็นผลในปัจจุบันชาติ เวลาเราเรียนเราก็แข่งกันเรียน เวลากินเราก็แข่งกันกินหากินกันอยู่เนี่ย ถ้าเราไม่มีหลักธรรมคำสอนเราก็จะไม่รู้ว่า อะไรคือความพอ อะไรคือความถูกต้อง เรียนจำเป็นต้องเรียนเพราะว่าทางโลก เราต้องอ่านออกเขียนได้ วิชาการต่างๆที่ทางโลก ไม่ว่าสายสามัญสายอาชีวะ เราจำเป็นต้องเรียนเพราะ ว่าเราจะต้องมาทำมาหากินโดยใช้วุฒิทางโลกเนี่ย มาสมัครงานสมัครงานก็แข่งกันการหางานทำ ชอบบ้างไม่ชอบบ้าง แล้วแต่ระดับคุณวุฒิ จบปริญญาตรีจบปริญญาโท จบปริญญาเอก ไม่ว่าในประเทศหรือนอกประเทศ เหล่านี้เป็นเครื่องประกอบในการยังชีพของโยมในการทำงานหรือว่าจะ มีธุรกิจส่วนตัว ขอให้รู้ทางโลกเป็นอย่างนี้ แต่ในทางธรรมเนี่ย บาปอกุศลไม่เว้นใครเลย ไม่ว่าจะรวยจะจนไม่เคยเว้นใครเลย จะเรียนสูงขนาดไหนต่ำขนาดไหนล้วนแต่มีอกุศลจิตตลอดเวลาโลภะโทสะโมหะ ไม่ว่าเจ้าไม่ว่านาย ไม่ว่าประชาชนทั่วๆไปไม่ว่าคนรวยคนจน เรามีอย่างนี้เป็นพื้นฐานตลอดเลย ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้แล้วบอกเรา ว่าเรามีอกุศลจิตที่เรียกว่าโลภะโทสะโมหะเนี่ย ฉะนั้นขอให้โยมรู้แล้วเข้าใจ เรียนก็ต้องเรียนตามโลกที่เขาว่า เพื่อประกอบ อาชีพที่สุจริต